สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ นายภิรมย์ศักดิ์ สาสุนี ผู้อำนวยการบริษัทค้าผลผลิตน้ำตาลจำกัด เผยกับฐานเศรษฐกิจถึงภาพรวมการส่งออกน้ำตาลของไทยที่ลดลง ขณะที่ราคาน้ำตาลในตลาดโลกกลับปรับตัวสูงขึ้นนะคะ รวมถึงสิ่งที่น่ากังวลของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลไทยนับจากนี้ไปค่ะ ส่งออกน้ำตาลร่วง นายภิรมย์ศักดิ์กล่าวถึงภาพรวมของการส่งออกน้ำตาลของไทยในปีนี้ ปี 63/64 ว่า ผลผลิตน้ำตาลไทยลดลงถึงระดับต่ำสุดในรอบมากกว่า 10 ปีค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศแห้งแล้ง โดยผลิตน้ำตาลได้รวมทั้งสิ้นเพียง 7.6 ล้านตันนะคะ จากผลผลิตอ้อยทั้งสิ้นรวม 66.7 ล้านตันค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้ปริมาณการส่งออกลดลงเหลือเพียงประมาณ 5 ล้านตัน จากเดิมไทยส่งออกน้ำตาลได้ตั้งแต่ 7-10 ล้านตันต่อปีนะคะ นอกจากนี้นะคะ สถานการณ์ดูเลวร้ายลงอีกค่ะ เมื่อปรากฏว่าการส่งออกน้ำตาลของไทยกลับมีปริมาณลดลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งนี้นะคะ เนื่องจากผู้นำเข้ารายใหญ่ที่สุดของไทยคืออินโดนีเซียนะคะ ได้เปลี่ยนไปนำเข้าจากอินเดียค่ะ ซึ่งอาจมีราคาต่ำกว่า เพราะอินเดียสามารถขายน้ำตาลในราคาที่ต่ำได้ค่ะ จากได้รับการอุดหนุนของการส่งออกจากรัฐบาลไม่ต่ำกว่าตันละ 6,000 รูปี หรือประมาณ 80 ดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ไทยยังถูกเวียดนามใช้มาตรการตอบโต้การทุ่มตลาดและการอุดหนุนสินค้าน้ำตาลที่มีแหล่งกำเนิดจากไทยโดยปรับเพิ่มภาษีนำเข้าน้ำตาลจากไทยเป็น 52.64% จากเดิม 5% ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ จะเห็นว่าในช่วง 6 เดือนแรกของปี 64 ไทยส่งออกน้ำตาลได้ทั้งสิ้นจำนวน 1.88 ล้านตันค่ะ เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ส่งออกได้ 4.12 ล้านตัน ลดลงถึง 54% ค่ะ ทั้งนี้กรณีเวียดนามตอบโต้การทุ่มตลาดของไทย เกิดผลกระทบ คือทำให้ไทยซึ่งเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่เพียงรายเดียวในภูมิภาคนี้ สูญเสียโอกาสที่ส่งออกน้ำตาลไปยังเวียดนาม ทั้งๆที่ไทยได้เปรียบเรื่องค่าขนส่งและอัตราภาษีนำเข้า ภายใต้ข้อตกลงทางการค้าอาเซียน ที่เรียกว่า เอติกา เพียง 5% ค่ะ ส่วนสาเหตุที่เวียดนามตอบโต้การทุ่มตลาดนับตั้งแต่เดือนมกราคมปี 63 เมื่อเวียดนามเริ่มใช้อัตราภาษีนำเข้าน้ำตาลจากไทยในอัตรา 5% ตามข้อตกลงทางการค้าอาเซียน เอติกา จากเดิมอยู่ในอัตราที่สูง ประกอบกับเวียดนามประสบปัญหาผลผลิตน้ำตาลตกต่ำ จึงนำเข้าน้ำตาลจากไทยเป็นจำนวนมาก โดยในปีพ.ศ. 2563 นำเข้ามากถึง 1,273,994 ตัน เทียบกับปี 62 ที่นำเข้าเพียง 299,830 ตันนะคะ โดยเวียดนามมองว่าการที่ไทยส่งออกน้ำตาลไปยังเวียดนามเป็นจำนวนมาก ขณะที่ราคาส่งออกน่าจะต่ำกว่าราคาขายในประเทศ ถือเป็นการทุ่มตลาดค่ะ มาดูการเสียโอกาสราคาโลกขาขึ้นนะคะ ในขณะที่ผลผลิตน้ำตาลไทยลดลงถึงระดับต่ำสุดในรอบมากกว่า 10 ปีนะคะ แต่ราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดน้ำตาลนิวยอร์กขณะนี้ได้ปรับตัวสูงขึ้นจนถึงระดับสูงสุดที่ 20.21 เซนต์ต่อปอนด์ค่ะ เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 64 ซึ่งถือเป็นระดับสูงสุดในรอบ 4 ปีครึ่ง นับตั้งแต่ต้นปี 2560 ที่ราคาปรับตัวสูงขึ้นจนถึงระดับสูงสุดที่ 21.49 เซนต์นะคะ เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2560 ทำให้ไทยเสียโอกาสจากการส่งออกในภาวะราคาขาขึ้นนะคะ ส่วนสาเหตุที่ราคาน้ำตาลปรับตัวสูงขึ้นนั้น มีการคาดการณ์ว่าผลผลิตน้ำตาลในบราซิลกลางและใต้ ปี 2564 และ 2565 จะลดลงจากปีก่อนจำนวนมากถึง 10 ล้านตันนะคะ เนื่องจากคาดว่าผลผลิตอ้อยจะได้รับความเสียหายจากสภาพอากาศแห้งแล้งและหนาวจัดจนเป็นน้ำค้างแข็งนะคะ รวมถึงการปรับตัวสูงขึ้นของราคาตลาดสินค้าล่วงหน้าต่างๆค่ะ เช่นสินค้าธัญพืชและน้ำมันดิบ มีส่วนช่วยหนุนให้ราคาน้ำตาลปรับตัวสูงขึ้นด้วย อีกทั้งผู้ส่งออกน้ำตาลส่วนใหญ่โดยเฉพาะบราซิลได้ทำการขายน้ำตาลไปเป็นจำนวนมากแล้วนะคะ มาดูการคาดการณ์ผลผลิตไทยและโลกนะคะ นายภิรมย์ศักดิ์กล่าวถึงผลผลิตอ้อยและน้ำตาลว่าในปี 64/65 มีการประมาณการว่าไทยจะมีผลผลิตอ้อยเพิ่มขึ้นเป็น 90 ล้านตันนะคะ และจะผลิตน้ำตาลได้ประมาณ 10 ล้านตันค่ะ ขณะที่ทั่วโลกเป็นที่คาดกันว่าผลผลิตน้ำตาลจะขาดประมาณ 2-3 ล้านตัน จากเดิมก่อนหน้านี้เคยคาดว่าผลผลิตน้ำตาลจะเกินความต้องการ 1-2 ล้านตันนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ สถานการณ์โควิดทำให้อัตราการเพิ่มขึ้นของปริมาณการบริโภคน้ำตาลลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนๆนะคะ และส่งผลกระทบทางอ้อมให้เกิดการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ส่งสินค้าทั่วโลกค่ะ ทำให้อัตราค่าระวางเรือปรับตัวสูงขึ้น และเมื่อราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นด้วย ยิ่งจึงทำให้อัตราค่าระวางเรือปรับตัวสูงขึ้นมากอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ส่งผลให้ผู้ใช้น้ำตาลต้องชะลอการนำเข้า จนกว่าอัตราค่าระวางเรือจะลดลงนะคะ ผู้อำนวยการใหญ่บริษัทค้าผลผลิตน้ำตาลจำกัดกล่าวทิ้งท้ายถึงสิ่งที่น่ากังวลของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลไทย นับจากนี้ว่ามี4เรื่องหลักคือ 1. ผลผลิตอ้อยไม่เพียงพอต่อกำลังการผลิตของโรงงานน้ำตาลนะคะ 2. ปัญหาการขาดแคลนแรงงานด้านอ้อย 3. ปัญหาการอุดหนุนการส่งออกน้ำตาลของอินเดียจะกดดันให้ราคาน้ำตาลตลาดโลกปรับตัวลดลงนะคะ และทำให้ไทยเสียเปรียบในด้านการแข่งขันกับอินเดียค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ปัญหาการใช้มาตรการการตอบโต้ การทุ่มตลาด และการอุดหนุนสินค้าน้ำตาล ที่มีแหล่งกำเนิดจากไทยของเวียดนาม จะเป็นอุปสรรคต่อการส่งออกน้ำตาลของไทยไปยังเวียดนามนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมข่าวสารนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ